ครับ โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราได้ผลิตภัณฑ์ ที่ชงกาแฟ เพิ่งมาครับมันมา นี่คือที่บดกาแฟนะครับ ที่บดกาแฟแล้วก็ ที่ชงกาแฟนะครับ แล้วก็เมล็ดกาแฟ นี่นะครับเมล็ดกาแฟ ที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆแต่ว่าไม่รู้อะไรกิน นะครับ อันนี้เราก็มาทำการบดกาแฟ อันนี้จะเป็นกาแฟ สด ที่คั่วมาแล้วนะครับ กาแฟสดที่คั่วมาแล้ว เมล็ดกาแฟครับ
อืม
โอเค ทำการเท เปิดไฟหน่อยทำการเทใส่เลยนะ ง่ายๆ อ่าแล้วก็ทำการปิด เพื่อการกระเด็นของเมล็ดกาแฟ นะครับจากนั้นเราก็ หมุนอย่างเดียว นะได้ยินเสียงไหม ทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเมล็ดกาแฟจะถูกบด
ไงใช้แรงเยอะไหม
ใช้แรงพอสมควรครับถ้าเด็กๆก็คง ทำไม่ได้นะครับ อ่านี่คือผลจากการ บดเม็ดกาแฟ
อืมอันนี้ต้อง
นี่นะครับ
ปรับแบบ เกือบเกือบ กลางๆนะระหว่างหยาบกับละเอียดปรับกับมีเดียมมีเดียม
กลางๆ ตอนนี้เราได้ผงกาแฟแล้วทีนี้เราก็จะมาทำการต้ม นี่เครื่องชงกาแฟ แล้วก็จะทำการใส่น้ำ ใส่น้ำเข้าใกล้ โอเค นี่กาแฟนะเราจะเอากาแฟทิ้งก่อน
อืม บอกว่านี้เป็น อันนี้คือถ้วยแรกนะครับกาแฟถ้วยแรกของเครื่องนี้เลย
ถ้วยแรก
เปิดซิงทุกคน อ่า ที่ถ่ายนี้ที่เราถ่ายนี้เป็นกาแฟ ชุดที่สองนะครับนี่ชุดแรกเลย
แรกเลย
อ่าฮะ
เป็นกาแฟ
ทิ้งก่อน โอเคตรงนี้จะเห็นว่าอันในหม้อเนี่ยเราก็ใส่น้ำนะครับ อันนี้น้ำหมดเกลี้ยงเลย อืม อืม แล้วก็นี้เป็น ถ่ายตัว บดนะครับชุดบดไม้ นี่เราได้ล้างไหมเนี่ยตอนตั้งแต่มาเนี่ย
ล้างไปแล้วล้างไปแล้ว ล้างไปแล้วนะครับ
โอเค
ทีนี้เราจะใส่น้ำในการให้เป็นไอ ทำให้ไอน้ำขึ้นไปแล้ว ผ่านกาแฟนะครับเป็นน้ำที่